ซ้อมมาดำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงยังดำควยอะไรฮะไอ้เหี้ยเสี่ยวหนีดิมึงหนีดิมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวหนีดิควยเลยได้แค่นี้เหรอแก๊งมึงอะฮะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ทำทรงมาเปิดพวกกูไอ้เหี้ยเขื่ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวบักดีไอ้สัตว์จบนี่เดี๋ยวกูเอาต่อด้วยไอ้เหี้ยไอ้บอสไซกับบอสเขือไปไหนวะฮะไอ้เหี้ยตัวฟอร์มบอสอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยตัวฟอร์มบอสอยู่ไหนวะ
มาเรียนรถสวยๆหน่อยเรียนรถสวยๆหน่อยมาอยู่ใกล้ๆ
มาหน่อยอย่าขึ้นมาหน่อย
มันมานะมันมานะกำลังมานะโหล
ชัวร์นะชัวร์นะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
อยู่ตรงโคนมเนี่ยอยู่ตรงเก็บนมโอ้ยมาแล้ว
มาเตรียมมาเตรียมมาเซตมาเซตมาเซตไม่เหม่อนะไม่เหม่อนะไม่เหม่อนะ
อยู่ตรงที่เก็บนมอยู่ตรงที่เก็บนม
เฮ้ยมึงขยันเข้าห้องน้ำจังวะ
ไอเออร์วินไหนเออร์วินมายังมาแล้วผมมาแล้ว
ฮัลโหลปืน set position หน่อยปืน set position หน่อย
ได้
อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
ถ้าเขามาเราจะเล่นกันตรงไหนพูดหน่อย
หน้าปั๊มหน้าปั๊ม
ป้ายเหลืองปะป้ายเหลืองปะ
เว้ยมึงฟังเพื่อนเยอะๆนะเว้ย
หน้าปั๊มลงจากทางฝั่งที่เรามา
ฝั่งข้าวเหรอ
ฝั่งข้าวฝั่งโคพี่ฝั่งโค
ขวามี BM นะฝั่งขวา
ตบให้ขาดนะเว้ยกักขาดเลยนะ
กักให้ขาดนะกูพูดไปแล้วนะว่าอย่าเอามากักรวมกันนะกักแยกนะ
ขวามีรถนะขวามีรถมานะระวังนะ
ฝั่งกูหรือเปล่า
หน้ามาแล้วนะ
มาเว้ยมาเว้ย
ขึ้นไปปั๊ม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 มันมาแล้วขึ้นไปปั๊ม
มันจะปักมันจะปักมันจะปัก
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้วใจเย็นนะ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 
ปักนะข้างหลังนะ
มาลงมาลงปัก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 ดันขึ้นไปมึงต้องไปปักบ้านมันมึงต้องไปปักบ้านมันต้องไปปักบ้านมันไอโน่ไอโน่ขึ้นไปปักลูกแรกข้างหลังปล่อยไปเลยดันขึ้นไปถ่ายขึ้นไปถ่ายขึ้นไปมันปักผ้าไปแล้วมันปักผ้าไปแล้ว
มาเพื่อนนะมานะมานะ
ป้ายเหลืองป้ายเหลืองลงหน้าป้ายเหลือง
ไปเหลืองนะไปเหลืองนะไปเหลืองไปเหลือง
ลงด้วยกันนะลงด้วยกันนะลงด้วยกันนะ
ต่อกันเลยได้ไปเลย
ไปเหลืองไปเหลืองไปเหลือง
มึงปั๊มมันเข้าไปเยอะๆดิมันปักผ้าแล้วมันปักผ้าแล้วมันปักผ้าแล้วเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วตีมอยู่
มันจับกูแล้วฝั่งบ้านมันจับกูมันจับกูมันจับกู
มาบางสองลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนต้องลงเพื่อนต้องลงแล้วเพื่อนต้องลงแล้วลงหน้าป้ายเหลืองมันลงเยอะแล้วมันลงเยอะแล้วเพื่อนต้องลงเพื่อนต้องลง
จับกูมันจับกูมันจับกูเยอะมันจับกูเยอะมันห้อยเยอะนะมันห้อยเยอะ
แม่ลงทางไอ้เหี้ย
เจอป่ะเจอปืนป่ะเจอ
เฮ้ยใครโทรมาวะไอ้เหี้ยโทรมาทำควยอะไรวะกูเล่นอยู่
เล่นมีเยอะเล่นมีเยอะชุบเพื่อนด้วย
ฮิโรชิเล่นมีดเยอะๆเอาเพื่อนหน่อยฮิโรชิเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มึงไหวมึงไหวเพื่อนมึงไหวเพื่อน
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไหวแล้ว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 นิ่ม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 จัดนิ่มจัดไอ้เหี้ยนิ่มจัดนิ่มจัดไอ้สัตว์นิ่มจัดไอ้สัตว์นิ่มจัดดันขึ้นไปดันขึ้นไปฮิโรชิดันขึ้นไปดันขึ้นไปฮิโรชิดันขึ้นไป ดันขึ้นไปโยชิดันขึ้นไปดันขึ้นไปเอาเพื่อนดันขึ้นไปเอาเพื่อนดันขึ้นไปเอาเพื่อนดันขึ้นไปเล่นกับเพื่อน โยชิเล่นกับเพื่อน กักศพไม่ขาดกักศพไม่ขาดฮิโรชิเอาศพมันออกมาเอาศพมันออกมาอีกเอาศพมันออกมาอีกมันจะหมดแล้วเอาศพมันออกมาอีกเอาศพมันออกมาอีกมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเสี่ยวเป็นควยเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมโนเป็นควยเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมโนเป็นควยเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยมโนเป็นควยเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยมโนเป็นควยเลยไอ้สัตว์เงียบทำเหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยมโน เอาศพกักให้ขาดฮิโรชิเอาศพกักให้ขาด ยิงหน่อยยิงหน่อยเออ ดันขึ้นมาฮิโรชิเล่นกับเพื่อนฮิโรชิเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนบุกกูบุกกู สายสวยเอาศพออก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 ดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิ เอาศพออกดิ มันจะหมดแล้วดันขึ้นไปมันจะหมดแล้วดันขึ้นไปฟังกูดันขึ้นไปมันจะหมดแล้วดันขึ้นไปมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วฟังกูดันขึ้นไปมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วดันขึ้นไป ดันขึ้นไปมันจะหมดแล้ว ซ้อมมาดำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์มึงซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควยเล่นได้แค่นี้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ซ้อมมาดำควยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวเล่นได้แค่นี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึกอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหม็นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ฮะมึงเงียบทำเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์ สัตว์มึงเงียบทำควยอะไรมึงเงียบทำควยอะไรไอ้สัตว์หาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงเงียบทำควยอะไรฮะไอ้เหี้ยเสี่ยวหนีดิมึงหนีดิมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวหนีดิหนีกูดิไอ้เหี้ยหนีกูดิไอ้สัตว์ มันซ่อมมันซ่อมมีโมดิ ยิงให้มึงซ้ำมาดิมึงซ้ำมาดิมึงซ้ำมาดิ ซ้ำมาดิซ้ำมาดิ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เฮ้ยเปลี่ยนหมายซ้ำมาดิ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 
ทำตัวมาเปิดคาแลนะพวกมึงอ่ะควาย
ควยเล่นได้แค่นี้เหรอแก๊งมึงอะหาไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ทำทรงมาเปิดพวกกูไอ้เหี้ยเขื่ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวบักดีไอ้สัตว์จบนี่เดี๋ยวกูเอาต่อด้วยไอ้เหี้ย
อันนี้นะครับซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายตามมานะครับตามมา
กูเองเอาดิ
เอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำกลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนมึงไปไกลกันแล้วมึงกลับมาเล่นกับเพื่อนคุมแล้วคุมแล้วดันกลับไปเล่นข้างหลังหน่อยกลับไปเติมเพื่อนหลัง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  เอามีดยัดเอาเอามีดยัดเอาเอามีดยัดเอามึงรีบปิดดิตัวเนี้ยมึงรีบปิดดิรีบปิดดิตัวเนี้ย
ยัดไปยัดไปเยี่ยมันทุบตัดแผลไม่ไหวแล้ว
มันไม่ตายนะมันไม่ตายนะมันไม่ตายนะมาดิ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 มามามากูเบิร์ดให้มา
เอามาดิมึงเอามันใกล้เสียชีวิตแล้วเนี่ย
มันไม่ตายนะไม่ตายนะเพื่อนเราโดนกดตรงนี้
ดีอะไรดีอะไรดีอะไร
ควยอะไรเต็มบบไอ้สัตว์ให้เหี้ยเสี่ยวมึงเต็มบบใช่ปะไอ้สัตว์มึงเต็มบบใช่ปะไอ้เหี้ย มึงเอามาลงรถให้ได้ดิมึงเอามาลงรถให้ได้ดิ
เดี๋ยวขึ้นมา
เฮ้ยตรงนี้เพื่อนตายสอง ตัวนี้เพื่อนตายสองชุบดิชุบอีกคนนี้เออชุบดิอีกตัวนึงอีกตัวนึงมึงเห็นไหมกันหน่อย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  ไม่มึงชุบแล้วมึงชุบไปเลยก็ได้นะมันโง่ไอ้เหี้ยนี่มันโง่ไอ้เหี้ยนี่มันโง่มันปิดไม่ได้
โง่จริงโง่จริงแทงรถทำไม
มันโง่ ไอ้เหี้ยมันโง่
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเอง
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วเอาไม้ซ้ำดิไอ้ฟอยเปลี่ยนไม้ดิฟอยเปลี่ยนไม้ดิฟอยเปลี่ยนไม้ซ้ำดิ
ข้างหลังเคลียร์แล้วถอยกลับมาไม้ตัวเดียวพอถอย
กลับมาเล่นเพื่อนหน่อย
เพื่อนเล่น
มีไอ้ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนยิงให้หน่อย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  ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน ไอ้เหี้ยฟอยมึงตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมึงดันขึ้นมาดิไอ้เหี้ยฟอยอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยชุบเพื่อนดิ ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วไม้ลงมาซ้ำดิไม้ลงมาซ้ำดิไม้มาซ้ำมาหน่อยดิไม้มาซ้ำหน่อยดิไอ้เหี้ยเนี่ยไม้มาซ้ำไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิไม้มาซ้ำไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิไม้มาซ้ำไอ้เหี้ยนี่หน่อย ตัวปืน ไม้ซ้ำหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นปืนหน่อยมึงเอามาลงดิ GTB อ่ะ GTB อ่ะมึงเห็นปะกลับขึ้นไปเล่นบนรถปืนกลับขึ้นไปเล่นบนรถ หลบกูเองเอาศพไป
ไปนะศพไปนะศพไปจากมึงไปหน่อยศพจากมึงไปหน่อย
เหมือนเก่งอะเหมือนเก่ง
ตาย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 เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้ไปไปไปกลับไปเอาศพไปกักเอาศพไปกักข้างหลังมันรีกลับมาเยอะข้างหลังมันรีกลับมาเยอะกลับไปเล่นเอาเพื่อนนี้มันรีกลับมาเยอะข้างหลัง ดึงศพออกหน่อยมึงกักให้ขาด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 หน่อย
ไปบอกต่อด้วยกักเสร็จ
เอาศพไปดิเอาศพจากมือกูไปดิเอาศพจากมือกูไปดิ
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเดี๋ยวไปเล่น
อย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบไอ้ตังกูยิงให้ไอ้สัตว์กดไว้ทำที่อะไร
ป่ามึงไปไหนเหี้ยไม่พูด
เฮ้ยมึงเห็นไหมมันวิ่งหนีออกไปข้างนอกอีกตัวหนึ่งมึงไล่กันเยอะไปมึงไล่แค่3คนพอแล้วไล่แค่3คนพอแล้ว
ข้างหลังเขามาส่งหมดแล้วเห็นไหมข้างหลังนะ
หลังไหนหลังฝั่งไหนหลังฝั่งไหนหลังฝั่งไหนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวปืนตัวนี้ตัวปืนตัวนี้ตัวปืน เอาลงดิ สามหน่อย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 
คุยแอคอยู่งั้นไหนเหี้ย
อาสามสี่ อาร์มสี่ไม่มีนะอาร์มสี่เอ้ยมันชุบแล้ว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 มึงฟังกูมันชุบแล้ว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 ฟังกูวาง zero point หลบนะวาง zero point หลบนะวาง zero point หลบนะ ฮัลโหลมันรีกลับมาเยอะนะเว้ยมึงเล่นด้วยกันหน่อยมึงทำไมมันตามเอาศพกลับมาได้หมดเลยวะไอ้เหี้ยมึงกักกันดีๆหน่อยฮิโรชิมึงกักศพดีๆหน่อยมันตามเอาศพกลับมาได้หมดเลย มาเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยเสียงฮิโรชิหายไปไหนหมดเนี่ย
หายที่อะไรมึงดูสภาพพวกมึงด้วยไอ้เหี้ยเสี่ยวมันควยอะไรไอ้เหี้ยหายสัตว์หายควยอะไรหายสัตว์ดูสภาพพวกมึงด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์เหี้ยขยะสัตว์ โอ้เพื่อนแทงกูตาย
ใบดิเหี้ยใบดิเหี้ยใบ
ใบเด็กดิใบเด็กดิเหี้ยไม่เสียงดังมาตอนแรก
ใบดิใบดิซีบีดีดีดับเจ็ดเจ็ดซีบีดีอ่ะร้องดิร้องดิไอ้ควาย
ฮิโรชิมึงฟังกูมึงเอาศพไปกักให้ดีหน่อยมันตามชุบอยู่มันตามชุบอยู่มึงเอาศพกักดีๆหน่อยฮิโรชิ
ไปช่วยกันเล่นก่อนครับไปช่วยกันเล่นก่อน
ไม้ซ้ำไม้ซ้ำ
ดึงให้ขาดดึงให้ขาดจะหมด
เฮ้ยใจเย็นโคกูจะตาย ซ้ำดิ ปืนมันอยู่ไหนวะกูเห็นลูกกระสุนผ่านหน้ากูไอ้เหี้ย มาดิได้ใกล้
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มาช่วยนาวาหน่อย
อันนี้นี่ปืน
ยัดดิ ตายปะ เอ้ยไม่ตายไม่ตายมาดิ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  ชิวแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูกกระสุนกูหมดแล้ววะลูกกระสุนกูหมดแล้ว
เหี้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
มา
เฮ้ยมึงเอามีดดิมึงเอามีดไล่ดิมึงเอามีดไล่ดิเพื่อนเอามีดไล่เอามีดไล่เอามีดไล่มันทำได้แค่ยื้อแล้วมันทำได้แค่ยื้อแล้วมันทำที่อะไรไม่ได้แล้วมันหมดแล้วเว้ย ซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิอัพซ้ำดิอัพอัพซ้ำดิ อันนี้รถมันปะอันนี้รถมันปะ
ใช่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 
ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้รถมุมมันปิดแล้วมุมปิดแล้ว ซ้ำไปซ้ำไปถ้ามันรู้อีกกูไม่ยิงนะมันรู้อีกกูไม่ยิงนะทุกคนฟังไปเอาศพฟังไปเอาศพขึ้นรถไปเอาศพขึ้นรถไปเอาศพฟังซ่อมรถแล้วไปเอาศพ ฟังขึ้นรถแล้วไปเอาศพ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างกากเลย
เหี้ยบอสไซย่าอยู่ไหนวะ
ขึ้นมากูคนนึงขึ้นมากูคนนึงไม่ไหนขึ้นรถ
ไปกูไป ไปเดี๋ยวกูอยู่ยิงให้เอาคนอื่นไปเอาขึ้นเอาคนอื่นไปเอาคนอื่นไป ไอ้เหี้ยบอสไซกับบอสเขือไปไหนวะไอ้บอสไซกับบอสเขือไปไหนวะฮะไอ้เหี้ยตัวฟอร์มบอสอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยตัวฟอร์มบอสอยู่ไหนวะ
มั่นใจตัวเองมากระวัง
เฮ้ยหัวเพื่อน ตามดิตามต่อดิตามต่อดิเออร์วินตามต่อดิมันยังไม่ตาย
ผมมีตกพี่ฟ้าได้เลย
ไอเออร์วิน
ไปพี่เดี๋ยวทำเอง
กูทำให้มาไม่ต้องละกูเองหลบ กดไปหลบกูเองหลบ
พี่ทำ
พี่ฟ้าเอามีดยัดไหม
ไม่ต้องกดแม่งเลยไม่ต้องให้แม่งเล่นนี่เหี้ย
หารถตัวเอง ไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยพวกวัดขยะอยู่ไหน
ควยเสี่ยวจัดไอ้เหี้ย
คุยเหี้ยอยู่ไหนวะ
ผมว่าง
แลมโบกูอยู่ไหนวะกูหาแลมโบกูไม่เจอว่ะ กูหาแลมโบกูไม่เจอรีบหารถตัวเองให้ไวที่สุดเร็วๆต้องไปเอาศพ
โอ้ยแกพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรชอบบูลลี่หน้าตาคนอื่นไอ้สัสหน้าตามึงดีตายไอ้เหี้ย โอ้ยด่าคนอื่นหน้าเหี้ยมาดูสภาพพวกมึงเลย
พอแล้วพอแล้วไปเอาศพอยู่ตรงไหนอีกฟังศพอยู่ตรงไหนอีก ขอศพหน่อยขอศพหน่อย
ฟ้า5948ทักกูมากู5948มากูเอามาทิ้งอยู่
เซตไหนพี่ไปเซตไหน
พิมพ์ไปแล้วกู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 พิมพ์ไปแล้ว พิมพ์บวกไปแล้ว6465พิมพ์บวกไปแล้ว
ฟอปืนสี่ไปลากโค้
ฮัลโหลไอ้ ฟังกูแป๊บนึงใจเย็นทุกคนไม่ต้องโลกทุกคนเกมเป็นของเราแล้วฟังกูเล่นตามแผนที่เราเซตกันไว้นะทุกคนใจเย็นไหวแล้ว หลังจากนี้ลูปอย่าให้พลาดนะลูปอย่าให้พลาดนะเว้ยได้ยาวๆนะยันเช้านะ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้